พิ่นก็เลยลงมือดำนาแล้วเนาะ
เอาเมีย
ดำไวๆแน่
ไอ้ปลา
ฮะ
ปลา
ใช้ปลา
เนี่ยปลา นี่นี่
ใช้ใช้ ฮะมันยังหามมันยังหาม ใช้
นี่
ใช้
มีปลา
ใช้
เนี่ยปลา ปลา
สไลด์ปลาปลา พี่น่ะปลา
โอ้ปลาปลาปลา
เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็ว แม่ใหญ่ทำนี่
โอ้ปลาดุกบ่นี่
ปลาลูก โอ้
เฮ้ยเรามันปักมือ
พี่น่ะปลาใหญ่ปลาใหญ่อ๋อ
อ้าว no
No อ๋อ
ไง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สกูทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายคือเก่าคือเดิมพ่อพ่อสาวหลายในมื้อนี้ก็อยู่ที่ไฮ่ที่นาคือเก่าเนาะก็บ่ได้ไปหาถ่ายคลิปทางนอก ก็บ่มีเวลาไปเนาะช่วงนี้ก็ยากเวียกยากงานดำไร่ดำนาเนาะก็อยู่เรือนอยู่ซ่านก็บ่ได้ไปหาน้องนุ่นหรือน้องอ้อมเนาะก็เพราะว่านาก็หากะเริ่ม ดำมื้อวันอาทิตย์เนาะ สองสามมื้อแต่ว่ามื้อวานนี่ก็ น้ำก็ท่วมเนาะก็เพื่อสิเป่งวกเนาะเพราะว่าคันไร่คันนาก็ขาดเนาะก้าก็ลกยากมันก็เลยแบบหลายๆอย่างเนาะมันก็เฮ็ดให้นานแล้วเนาะ นาก็เป็นนาดินทรายแน่ก็สิดำแข็งแน่เนาะก้าก็เป็นเวลาลกกับมันขาดหัวโกนเนาะก็สิลกยากแน่แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ ดำแล้วก็ขึ้นกินข้าวลกก้าได้ประมาณ สามสี่สิบ มัดเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็สิลงมาดำต่อแล้วพี่น้องก็เวลาก็ประมาณสิบโมง ตอนนี้ก็กำลังสิลงมาดำไฮ่ดำนาเนาะกับว้าผู้แดดกำลังกล้าเนาะพี่น้องก็สิมาเวลาก็สิประมาณสิบโมงสิเข้าสิบเอ็ดโมงเนาะหลังจากที่กินข้าวลงมาแล้วแท้จริงมันก็ สิเป็นเวลาที่ กำลังจะขึ้นเนาะแต่ว่าเฮาก็กำลังลงเนาะผู้ประมาณสองโมงหรือสองโมงครึ่งจะสิได้ขึ้นเนาะ ไฮ่นาก็ดำแล้วก็บ่แล้วเนาะเพราะว่า น้ำท่วมเนาะมันก็เปื่อยมันก็ขาดคันนาขาดมันก็ไปน้ำสารพัดเนาะ ก็สิได้ดำใหม่เนาะก้าก็ก้าลกยากลกซ่าเนาะ กะทั้งน้องไม้มิ่นก็ได้ไปก่อนแล้วผู้เนาะผู้ น้องไม้มิ่นกับน้องอัศวินเพิ่นก็ได้นำหน้าไปก่อนแล้วเนาะ น้ำไห้นี่ก็ล้นไห้ล้นคันเนาะผู้ว้าผู้แต่ว่าก็มื้อนี้ก็ ยังดีแต่ว่ามันก็เริ่มยุบเนาะเห็นก็เห็นไปเข้าใบวีมันก็เริ่มเห็นแล้วเนาะ ไห้นี่ปกติก็แข็งแข็งเนาะแต่ว่าปีนี้เขาก็เลยปล่อยน้ำออกให้เบิดเนาะเอาไว้หน่อยๆเป็นขี้ตมเนาะเพราะว่ามันก็แข็งเกินเนาะ ก้าก็ฟ้าพูงหลุงลางอยู่พู ทางน้องไม้มิ่นก็กำลังดำนาพู แต่เพิ่นก็ดำบ่โดนดอกน้องไม้มิ่นน่ะเนาะแต่เพิ่นก็ไป อ้าผู้เพิ่นก็ลงมือดำนาแล้วเนาะ
เอาเมียว
ดำไวๆแน่
ไอ้ป๋า
ฮะ
ป๋า
ใส่ปลา
เนี่ยป๋า นี่นี่
ใส่ใส่ใส่
นี่
ใส่
มีป๋า
ใส่
เนี่ยป๋า ป๋า
สไลด์ปลาปลาพินน่ะปลา
โอ้ปลาปลาปลา
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วลงมาลงมา แม่แย่งทำนี่
โอ้ปลาดุกบ่นี่
ปลาลูก โอ้
เฮ้ยเรามันปักมือ
พินน่ะปลาใหญ่ปลาใหญ่อ๋อ
Oh no!
no
โอ
อ๋อ
้ ไงคัก
อ่าเพิ่นคาดนาเนาะมันเป็นขี้ตมเนาะมันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบมันเหย่าเนาะมันแบบว่าเขาคาดไปคาดมาเพราะว่าน้ำมันน้อยเนาะ
ตัวใหญ่
สงสัยมันเต้นมาแต่ให้เทิงผู้น้อยไม้มิ่น
โดย
อ๋อพี่ไอ้ขอยยำเนียงมันจะเผาจับอยู่หันเด้อไปเอาไปหากระถางก่อน อ๋ออัศวินเห็นปลาปลาอยู่ข้างหน้าเห็นปลานี่เก่งแท้นี่ โอ้เอากระถางมาใส่ปลาระวังมันมีแยงเด้อปลาดุกแล้วมันยิงแยงเด้อ
ตัวใหญ่แห้งแล้ว
ไอ้ โอ้ ปลาเราหาไปอีกด้วยค่ะจะว่ามีหลายตัวจักกันนี่ อ๋อเธอ ได้อาหารดีแล้วมื้อนี้เนาะ เก่งมากเลยพระพิษว่ะ
เยี่ยมมากปลาใหญ่
อ๋อเธอ เนาะเพราะว่ามันเป็นขี้ตมปกติกะไถนากะสิมี หวกเนาะเดี๋ยวมิ่งตัวนั้นมิ่งมิ่ง
ใช่
วู้วู้วู้ โอ้ระวังเงียงเด้อ ฮึบ
โอ้ยมันเอายาก
<laughs> เอายากเนาะ โอ้เธอ โอ้มีปลาคอปลาดุกนี่
โอ้ย
โอ้น้องว้ายอย่าบังระวังระวังระวัง โอ้
ได้สองตัวแล้ว
ตัวนี้บนใหญ่ฉันตัวแรกเนาะ
โอ้ย
ปีนี้สงสัยเขาสิงามแน่นี่มีปลาตัวใหญ่นี่
นี่
น้องสวินหาปลาน้องสวิน
น้องสวินมาอยากลงมาหาปลาว้าวเห็นปะ
สองตัวหาต่อ
อ๋อ ปลาใหญ่บ่ มีหอยว่าปกติมีหอยหลายแต่ว่าแต่ก่อนเอาใส่ควายไถนานี่ก็มีหอยหลายเนาะแต่ว่าปีนี้แบบ พอหลังจากที่ว่าเพิ่นดุดหน้าแปลงหน้าแล้วก็ใส่รถไถเนาะหอยมันก็ตาย อ่า ตำหน้าคุ้มแล้วมื้อนี้ในป่าเนาะเพราะว่า มึกสงสัยน้ำน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมมันนี่ปลามันค้างมันนี่ปลามันค้างแล้วที่นี่ น้าซอยปล่อยน้ำออกเลยนี่คาดหน้าแล้วปลามันนี่เรือมาแต่ไสบัดนี้ อืม ผู้เนาะให้หน้าก็เพื่อสิแล้ว ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ ไอ้อัศวิน อัศวินก็ลงมาดำนาคือกันบ่ โดย
เลย
โอ้พูนนะเพิ่นก็ลงมาให้กำลังใจดีดีเนาะมื้อเช้านี่ก็ลงมาตั้งแต่ห้าโมงเช้า บัดหมู่ลงมาก็ลงมานำอีกเนาะคือแบบ บ่อยากอยู่เถียงเลยเนาะ อ่ามาเบิ่งป่าของเฮาก่อน
นี่ตัวใหญ่
โอ้ ป่ามันจนเหงาเนาะแบบว่าคาดหน้าคาดไปคาดมาเนาะมันแบบ มันยวกเนาะขี้ตมยวก อ๋อแต่ว่ามีป่าแต่ว่าบ่มีหอยเนาะ หอยกวางนี่เวลาโลกานี่หลายหลายหอยกวางนี่เนาะ
สิมีอีกบ่เนาะ
โอ้มีแต่ขี้จะเดือนแน่บาดนี่ ขี้จะเดือนเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กำลังแดดเนาะมันก็สิแสบๆตามัวตาเนาะ
พอบ่
ทางพ่อไม้มิ่นก็ได้เอามัดก้าหายายเนาะเพราะว่าเอาดำให้ดำหน้ากะสิหายายมัดก้าทั่วให้หน้าเนาะเพราะว่า ขี้ข้านย่างไปเอาเนาะแต่กะ แปลว่าดำเมิดปุ๊บ กะสิได้แบบจับปับแล้วเนาะกะบ่เสียเวลากะสิยายไปเรื่อยๆ กุ้งบ่ไม้มิ่นนะ
บ่แม่น
มันยังซะ
ไม่
อ้าไม่
มันจะมีหรือเปล่า
โอ้เนาะเพิ่นก็หายายมัดก้าเนาะส่วนขางนั้นก็ยังบ่ทันได้ไถเนาะ อันยังบ่ไถก็ยังหลายพอสมควรเนาะ ก็คือว่า มันก็สิยากแน่เนาะเพราะว่าก้ามันบ่พอเนาะคือแบบไถแน่หยุดแน่เพราะว่ามันก็ลกก้ายาก
เดือน
ไปไปดำนาบัดนี้ ทักษะเสียเวลา
อุ้ยปลาสไลด์
หึ
นี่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 
ปลายังนะ
ปลาข้อคือกันเหรอ
ปลาคอบ่
นี่
อุ้ย โอ้นาเจ้าคือมีแต่ปลาดุกแท้นี่อุ้ย เบิ่งเบิ่งเถอะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่โอ้ระวังมันดีดขี้ตมใส่ข่อยเด้อ โอ้ มันไอ้เว้นในป่าอีกแล้วสวิน โอ้ ระวังเงีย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 ง สวินไม่อยากจับปลาแล้ววะนี่นี่ เอาไปใส่กระถางนั้นมันหลุดมือเลยค่ะ
ปลาข้อกันนะ
ปลาดุก
ปลาดุกบ่
อืม
มื้อนี้คือมีแต่ปลาวะ
ได้สามโต ไปเอาขึ้นไว้ไปนี่ไปเอาไว้ป่นกินกับหน่อไม้เนาะเท่ากับมีหน่อไม้ต้มแล้วกะ โอ้พี่น้อง เก็บปลาเก็บปูเนาะขึ้นเมื่อไว้เทียงก่อนเด้อ แต่กลางเว้นยังป่นปลากินกับหน่อไม้ต้มเนาะ ไปขึ้นปะ ย่านงูใหญ่ปะขึ้นเที่ยงเทียงปะ เอาไว้หันจ้องนะ ไว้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  ปลาเคียวตากแดดนะ ตากแดดจนเคียวว่าอะไรไป ไปไปเอานมปะ ไปเบิ่งรถใหญ่ปะ
ไม่ใช่มารถหน้าวุ่นวุ่นวุ่นเด้อ
กางกระจ้องกระจ้องกางไว้พี่พี่ มาพาไปหกกกระทันปะ
ไปนั่งเสียงท่านไป
ปะไปอยู่น้ำน้องตั้มปะ ผู้ ถือเอาคันจ้องนะ ไป เอาคันจ้องไปหาน้องตั้มไป เออทางนั้นแหละ
ไปไปย่างไปตั้งตั้ง
ไปไปอยู่โฮมไปพูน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 
ไปหุ่นเด้อพอเกิดไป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 หุ่นเด้อไปเบิ่งเตียงน้องตั้มหุ่นเด้อไป
กะก็ยังบ่พอเนาะกะว่าอีกหลายมัดอยู่เนาะ
ไป
มันก็สั่นมันก็ลุกยาก
ไปไปไปจ้าไปไปไป
อ้าหมักหยาหลายแท้นี่ ล้างแข้งก่อน ไปใช้บัตรนี่ ล้างแข้งก่อน เออลงล้างน้ำนี่นี่นี่ ลงล้างไว้ บ้าจะขึ้นเถียงเข้าหูป้าขึ้นนะเอ้ยมินไป ไปใช้นะ ไปใช้ไปใช้ บ้งเออนั่งถ่านั่งถ่าเด้อนั่งก่อนลงนั่งลงก่อน นั่งลงถ่า
บ้าง
โอ้บ้งมุดกินเบิดแล้ว นั่งถ่าเด้อ นั่งถ่าแม่เด้อแม่ลูกก้าก่อนเด้อ เจ้านั่ง
เห็นบ่
อาสมิน
นี่
อ๋อบ่งบ่กินเนี่ยปะโทษน่ะ มันคือสร้างเป็นแท้นี่ มันเป็นยังไงนี่ มันสิตายแล้ว เจ้านางถ่าเด้อนางถ่าแม่ใบโลก้าก่อนเด้อ นางถ่าเถ่าขึ้นมาอ้านี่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 ขวดแมงกิโลนี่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  ขวดแมงลอนี่ อ๋อน้ำถมพูจิรอเนาะนี่เนาะ นางถ่าไว้นางถ่านางแนมแม่ผู้ไว้นางนี่นางนี่
น่ะน่ะเลือด
อ่ะนางเกิบอ่ะ
น่ะน่ะเลือด
ใช้เลือดนะ
น่ะเลือด
ใช้
น่ะเลือด
อู้เลือดยังไงนี่
เลือด
ผู้ในสาวนางมาแต่พูดพูดพูดอ่ะนางถ่าเกิบเนี่ยนางเกิบถ่า นางอยู่ห่มถ่าเด้อ เอิญมินไป มินเอ้ยมินเอ้ย มินมาเอาน้องเลยมินเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องก็จะได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ